สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้เป็นเรื่องราวของทางน้องมิ้นนะฮะเป็นเด็กกิจกรรมคุณผู้ชมครับไปถูกรุ่นพี่เนี่ยสั่งซ่อมนะฮะคือน้องเนี่ยเต้นเชียร์ลีดเดอร์แล้วปรากฏว่าท่าเนี่ยผิดไปแปดจุดด้วยกันปรากฏว่ารุ่นพี่ก็เลยสั่งให้วิ่งรอบเป็นเหมือนกับที่จอดรถนะฮะ แปดรอบ สุดท้ายแล้วรอบที่เจ็ดนะฮะน้องเสียชีวิตคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้นะครับเพราะว่าทางครอบครัวนั้นติดใจเรื่องนี้มากครับผ่านทางคุณพ่อขนองเป็นคุณพ่อของน้องมิ้นนะครับมีคุณวิราวันหรือพี่เจี๊ยบเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับมีคุณลุงจรัญแล้วก็ยังมีดรมนชัยจงไกรรัตนกุลครับท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความมานั่งอยู่กับเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยจริงๆนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อครับคุณพ่อมีลูกกี่คนครับ
ผมมีลูกสาวสองคนครับ
น้องมิ้นเป็นคน
คนโตครับ
เป็นคนโตนะฮะ
ครับผม
น้องมิ้นอายุเท่าไหร่คุณพ่อครับ
สิบเก้า
สิบเก้าปีนะฮะ
ครับสิบเก้าปีครับ
เอ่อผมขออนุญาตถามคุณพ่อแบบนี้ปกติแล้วน้องมิ้นเป็นเด็กแข็งแรง
ครับก็เด็กร่าเริงก็นิสัยดีก็อยู่กับญาติก็เที่ยว เดินเล่นออกกำลังกายครับ
ครับผมก็คือแข็งแรงมมีโรคประจำตัวหรือมีอะไรไหมคุณพ่อ
ก็ ไม่ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีเลยนะฮะ
ครับก็ตอนอายุประมาณสักสองขวบตอนนั้นก็แค่ป่วยเข้ารักษาโรงพยาบาลอำเภอถลางเขาเป็นแบบแบบไข้ขึ้นสูงเนี่ย
ครับ อืมอืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีโรคประจำตัวแบบนั้นการผ่าตัดมันไม่มีครับ
ครับผม ขออนุญาตถามทางพี่พี่น่าจะสนิทคุ้นเคยกับน้องมิ้นเป็นอย่างดี
สนิทมากค่ะ
ถูกไหมฮะมีไหมฮะอาการที่น้องเคยป่วยหรือเคยไม่สบายมาก่อนหรือเรื่องของโรคหัวใจหรือมีไหมฮะ
ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
จากจากการที่ที่ได้อยู่กับน้องเนี่ย ก็คือคือน้องก็คืออ่าก็จะอยู่ในกลุ่มญาติๆอะนะคะ
ครับ
น้องก็เราตอนเย็นเราก็ไปเดินออกกำลังกายอะไรกันปกติอะค่ะ ไปวิ่งไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยปกติน้องไม่มีอาการหอบหืดนะคะ
อืมอืมอืมคือในบ้านเองก็ไม่มีใครเป็นเป็นขอโทษนะโรคหัวใจหรือโรคอะไรไม่มีกรรมพันธุ์ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะโอเคเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะลองลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะพี่
เหตุเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยอาพอดีทางคุณลุงของน้องมิ้นท์อะนะคะ
ครับ
ได้รับโทรศัพท์ ประมาณ ทุ่มห้าสิบนาที
อืม
นะคะทุ่มห้าสิบนาทีว่า
ครับ
น้องมิ้นเนี่ยเป็นลมแล้วก็ทาง เพื่อนๆเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
นะคะจากนั้นคุณพ่อเนี่ยด้วยความที่รีบก็เอา จักรยานยนต์ไปนะคะ
อืม
ไปเยี่ยมน้องมิ้นแต่เผอิญว่าน้องมิ้นเนี่ยอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยคุณลุงแล้วก็คุณแม่น้องมิ้น
ตอนนั้นพี่ไปไหมฮะ
พี่ยังไม่ได้ไปค่ะไปไปรอบหลังค่ะ
ยังไม่ได้ไป ครับผมคุณลุงไปถึงแล้วเป็นยังไงบ้างฮะหลังจากที่คุณลุงได้รับโทรศัพท์ตอนนั้น
ไปถึงก็เห็นที่หน้าห้องฉุกเฉินนะครับ มีทั้งเพื่อนๆของน้องมิ้นกับอาจารย์ก็อยู่เต็มเต็มแล้วครับอยู่อยู่หน้าห้องนั้น
ครับ
ก็รอรอฟัง นั่นทางทางทางพยาบาลก็ก็ยังยังยังไม่มีอะไรในช่วงนั้นยังเงียบอยู่
ฮะ แล้วเป็นยังไงบ้างฮะคุณพ่อ น้องตอนนั้นคุณพ่อได้เจอน้องมิ้นได้เห็นน้องมิ้นไหมฮะ
ผมก็ได้ได้ข่าวก็ ระยะก็ก็ไล่เลี่ยกันนะเพราะว่าผมจะเดินเล่นกับ หมาชื่อโอเลี้ยงเป็นหมาของน้องมิ้นเลี้ยงมาเป็นเป็นป่าเป็นรามาดอนนะมันผสม
ครับครับครับ ครับ
ก็โทรศัพท์ผมเนี่ยผมจะตั้งระบบสั่นแล้ว เออเหมือนกับมีสายเข้ามาผมป๊อปเอาเป็นผมจะพิมพ์
อืม
ชื่อของภรรยาผมว่าดวงใจนะ เพราะมีอะไร แล้วภรรยาผมก็ทางร้องว่าอยู่ไหนทำไมไม่รับสายโทรผมเข้าใจว่าลูกหลานโทรมาให้ไปไปไปรับ
ครับ
เพราะว่าเป็นยังไงลูกอยู่หน้า มาถึงหน้าเซเว่นที่โรงเรียนมุสลิมที่เกาะแก้วที่ว่าผมไปขึ้นไปส่งลูกสาวที่เขาไปรอรถอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางเข้าเมืองที่ว่าจะ ไปกับเพื่อนเขาเป็นเป็นเพื่อนห้องคณะเดียวกันอยู่ห้องเดียวเขา
ครับ แล้วพอคุณพ่อไปที่โรงพยาบาลคุณพ่อได้เจอไหมน้องมิ้น
ผมก็รีบตรงนั้นผมไม่เอาอะไรแล้วก็โยนแบบขี่แล้วก็ยังพี่สาวพี่สาวว่าเอ้ยเย็นเย็นขับนี่เดี๋ยว ขับไม่ดีนะเอาหมวกกันน็อกไปดีไม่ต้องไปเร็วเดี๋ยวก็จะเกิดอุบัติเหตุแล้วผมก็ไปผ่ายอมรับว่าผ่าไฟแดงไม่สองสามไฟแดงไม่รู้จะโดนขอกล้อง
ครับ เข้าใจไม่เป็นไรครับ
<laughs> รีบผมก็ไปปั๊บภาวนาว่าอย่าให้ลูกผมเป็นอะไรแล้วไปปั๊บ ผมก็ไปถึงหน้าโรง โรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินปั๊บ เจอเนี่ยกลุ่มนักศึกษาเนี่ยเออ เขาเป็นเพื่อนๆของลูกสาวผมนะอยู่ประมาณสิบถึงยี่สิบคนแล้วก็พร้อมกับอาจารย์สักสองสามท่านอยู่
อืม
อาจารย์นี่มหาเลยนะครับ ก็ผมเข้าไปปุ๊บ ก็พอดีก่อนนั้นจะมีญาติญาติทางฝ่ายผมนะผู้เป็นผู้ชายนะคือเคยเป็นเอ่อ เป็นศิษย์ศิษย์เก่าของมหาลัยเขาก็ยืนอยู่กับอาจารย์เพราะเขาก็แนะนำนี่เอ่อ
ครับ
คุณคุณนี่นี่คุณพ่อเขามาแล้วเขาก็ยกมือว่าเอานี่คุณพ่อทีหลังผมก็ยกมือไหว้ธรรมดา
ครับ
กับอาจารย์เลยผมว่าเดี๋ยวผมไปถึงแจ้งจะมีรปภของโรงพยาบาลอยู่หน้าห้องฉุกเฉินก็ถามว่าไปเลยผมว่าผมเข้าไปดูลูกเขาก็กด กดประตูเข้าไปผมก็อนุญาตให้ผมเข้าไปแค่คนเดียว
ครับ
ผมไปถึงปั๊บ ผมมายืนดูแล้วก็มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะเดินตามผมก็ ผมไม่รู้ว่าแกชื่ออะไรนะอาจารย์ท่านเดินตามผมไปปั๊บ ก็มีนายแพทย์เป็นผู้เป็นเป็นผู้ผู้หญิงนะครับนายแพทย์หญิงเดินมา ถามว่านี่เป็นอะไรกับเป็นญาติเป็นผมว่าเป็นพ่อครับอ๋อพ่อ คำแรกที่ได้ คำถามจากคุณหมอก็คือว่า คุณพ่อมารู้ไหมว่าลูกสาวมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนี่ ข้อข้อแรกเลยครับผมจะบอกว่าไม่มีก็ถามโรคประจำตัวเคยรับการผ่าตัดมาไหมเป็น ใช้สาร เกี่ยวกับใช้เครื่องโดบหรือว่า
สารกระตุ้นอะไรไหมอ่า
หมอว่าสารกระตุ้นแล้วคุณหมอว่าขอโทษนะ สารยาเสพติดนี่บอกโอ้ไม่มีเลยไม่มีเลยของพวกนี้ แล้วก็เป็นพวกยาคุมไม่มีไหมผมว่า ลูกสาวผมยัง ไม่มีครอบยังไม่มีแฟนยังไม่เลยไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้เพราะ
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ครับ
อืมคุณหมอก็บอกว่าเนี้ย คุณหมอได้รับ เอ่อรับเรื่องเมื่อกี้ก็เนี่ยคือลูกของของของคุณนะมาถึงป๊อปว่า ลักษณะของเคสของของลูกสาวผมเนี่ยคุณหมอบอกว่า หัวใจหยุดเต้นอยู่ประมาณ สิบหกถึงไม่สิบหก สิบหกนาทีถึงเกือบสิบแปดนาทีครับ
ครับ
ก่อนที่ว่าคุณหมอมาเห็นเหตุการณ์ที่เขาบันทึกไว้ครับ
ครับ
ก็ ที่หมอได้ดำเนินเกี่ยวกับว่าช่วยปั๊มหัวใจปั๊มใช้ทั้งเครื่องอะไรก็ผมก็ไม่รู้นะเต็มไปหมดเห็นสายกระยงกระยางเต็ม
อือฮึ ครับ ครับพ่อ
แต่ในเครื่องนั้นพอเข้าใจว่าที่เคยดูนะ
ครับครับพ่อ
เครื่องปั๊มอะไรทุกอย่างเป็นเครื่องแม่แม่เหล็กทุกอย่าง
แล้วสรุปแล้วเป็นไงครับคุณพ่อฮะ
ตอนนี้คุณหมอช่วยมันได้แล้วเพราะว่าหัวใจลูกสาวเนี่ยเต้น
กลับขึ้นมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วก็ฉีดยากระตุ้นหัวใจไปแล้วก็ยาแก้ความดันอะไรนี้เพราะความความดันของลูกสาวผมนี่ไม่ได้มาตรฐานคือต่ำมาก
ครับ
แต่ยังวางไว้ไว้ใจไม่ได้มีสิทธิ์หัวใจหยุดเต้นรอบรอบสอง
ครับ
เพราะความดันต่ำมากความดันไม่ได้มาตรฐานความดันต้องอย่างน้อยร้อยยี่สิบขึ้นเนี่ยแต่นี่มันอยู่มาหนึ่งร้อย drop ลงมันไม่ถึงร้อย มันอยู่คงที่แล้วก็ หัวใจก็เต้นผิดจังหวะด้วย ปกติคุณหมอว่า หัวใจต้องเต้นปึ้ง
ครับ
ปึ้งปึ้งนี่ก็ได้ฉีดเลือดแต่นี่
ช้ามาก
คาช้าผิดปกติ
ผมผมเข้าใจ ครับแล้วสุดท้ายเป็นยังไงพ่อเอาสุดท้ายที่
ก็
ที่พี่พอพ่อ หลังจากนั้นนะฮะ
หลังจากนั้นพ่อคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อไปรองนอกก่อนเขาเข้าไปสอบถามแป๊บหนึ่งขอให้ผมออกไปข้างนอก ผมก็ไปยืนรออยู่กับ อาจารย์หรือว่า เพื่อนของลูกสาวนะอยู่ข้างนอกป๊บ
ครับครับ
คุณหมอจะเข้ามาเรียกเป็นเป็นเป็นครั้งเป็นคราวไปเข้าไปเนี่ยเข้าไปสอบถามสอบถามอีกทีนี้ก็มีทั้งคุณหมอเป็นผู้ผู้ชายด้วยเป็นหมอผู้ชายแล้วก็มีพยาบาลพวกนี้เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับโรคนี้
อือฮึ ฮะ
ไม่เคยใช้นะถามย้ำอยู่นะว่าไม่มีโรคอะไร
โอเคครับสุดท้ายแล้วคือเป็นยังไงฮะพี่
สุดท้ายแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอเริ่มดูอาการน้องแล้วน้องเริ่มอาการไม่ดีแล้ว คุณหมอก็เลยนำน้องเข้า ไอ ซี ยู
ครับ
นะคะ จาก ไอ ซี ยู ก็ ถัดน้องเข้าวันที่สิบเก้า
ครับ
นะคะวันที่ยี่สิบ คุณหมอก็ สิบโมงเช้าคุณหมอเรียกคุณพ่อเข้าไป
ครับ
ว่าอาการน้องค่อนข้างที่จะ แย่
คือโคม่า
นะคะ โคม่าห้าสิบห้าสิบแล้วตอนนั้น
ครับ
ทางญาติก็รู้สึกไม่ดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดจากอาการเป็นลมเนี่ย
อืม
ทำไมต้องต้องถึงขั้นโคม่านะคะ ทีนี้เนี่ย หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีคุณหมอก็แจ้งว่าน้องเสียชีวิตแล้วค่ะ
ครับผม ทีนี้หลังจากนั้น ได้มีการย้อนกลับไปถามทางโรงเรียนทางมหาลัยไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม น้องเราลูกเราถึงกลายเป็นแบบนั้นได้
คือถามว่าย้อนไหมก็ย้อนอยู่ตลอดนะคะตั้งแต่น้อง <coughs> เข้า ไอ ซี ยู อะค่ะ
เขาว่ายังไงฮะทางคนที่มาเล่าให้เราฟังเขาว่ายังไงให้เหตุการณ์มันคืออะไร
เขาเขาเขาบอกแค่ว่าน้องเป็นลม
อืม
ก็ไม่มีคำพูดต่อจากคำว่าเป็นลมนะคะ
ครับ
ยังไม่ได้รายละเอียดลึกๆสาเหตุที่น้องเป็นลมเกิดจากอะไร
อืม
นะคะแค่บอกว่าซ้อมหลีบ
ครับแล้วยังไงอีกฮะแค่นั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ แค่นั้นจริงๆค่ะ
แล้วทีนี้ประเด็นข่าวออกมาที่บอกว่าวันที่สิบแปดสิงหาคมตอนห้าโมงเย็นมีการซ้อม leader กันก่อนจนกระทั่ง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะคือน้องเนี่ยถูกทำโทษคือให้ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งยี่สิบครั้งอันนี้คือสิบแปดสิงหานะฮะสิบแปดสิงหานะครับเอ่อทีนี้เนี่ยพอหลังจากนั้นเลิกก็กลับบ้านเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรเลยสิบแปด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอมาวันที่สิบเก้าสิงหาคม วันนี้คือวันที่เกิดเรื่อง
ใช่ค่ะ
ที่น้องเนี่ยมีอาการละคือตอน สิบเจ็ดนาฬิกาเห็นบอกว่าน้องเนี่ยไปซ้อมลีด
ค่ะ
แล้วยังไงคุณพี่
น้อง จากวันที่สิบเก้าด้วยตอนกลางวันน้องเรียนด้วยนะคะแล้วก็น้องมีกิจกรรมทำพานด้วย
ครับ
อาจจะด้วยความเหนื่อยล้าหรือว่าอาการอ่อนเพลียนะคะจากการเรียนแล้วก็การทำพาน
จ้ะ อืม
ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีน้องลงมาซ้อมลีดแล้วก็ เกิดการเต้นผิดท่านะคะโดยโดยกติกาที่ที่จากฟังเพื่อนๆเขาเล่ามาก็คือว่าถ้าเต้นผิดหนึ่งท่าเนี่ย
อืม
จะต้องวิ่งหนึ่งรอบ
อืม
ทั้งหมดผิดไปแปดท่าก็ต้องวิ่งแปดรอบใช่ไหมคะ
ผิดแปดท่า
ใช่ค่ะ
อ่า วิ่งแปดรอบรอบหนึ่งประมาณกี่เมตรฮะ
รอบหนึ่งถ้า ถ้าคาดเรานะคะน่าจะประมาณร้อยเมตร
วิ่งร้อยเมตรนี่นะฮะ คือขอโทษนะครับอันนี้คือคือที่วิ่งเนี่ยไม่ได้วิ่งที่สนามกีฬานะคุณผู้ชมครับเขาวิ่งที่ลานจอดรถถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะลานจอดรถค่ะ
หรือที่ไหนคุณพี่ถูกไหมฮะ นู่นนะฮะข้างบนคุณผู้ชมเห็นไหมฮะลานจอดรถนะฮะ คือวิ่งที่นั่น แปดรอบปรากฏว่าหลังจากวิ่งไปได้กี่รอบครับพี่ครับ
วิ่งไปได้ประมาณเจ็ดรอบค่ะ
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะคุณพี่
วิ่งไปถึงรอบที่เจ็ดเนี่ยน้องมีอาการ ชักเกร็ง
อืม
ตาเหลือก
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนบางคนก็บอกว่าน้องมีอาการ ฉี่นะคะปัสสาวะราด
ครับ
ณตอนนั้นค่ะ
แล้วทางเพื่อนๆทำยังไงครับตอนนั้นเขาบอกไหม
เพื่อนๆก็ช่วยกัน ง้างปากนะคะ เพื่อเพื่อไม่ให้เขากัดลิ้นตัวเองนะคะแล้วก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ค่ะ
คือผมต้องขออภัยทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เพราะว่า บางคำที่ผมถามไปและคำตอบที่ตอบกลับมาอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจซ้ำ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ผมผมต้องขออภัยจริงๆแต่ผมอยาก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อยาก มีข้อเท็จจริงออกมาเพื่อให้ทางทนายท่านเองได้ได้รับทราบเพราะเราจะได้มองถึงข้อต่อไปว่าเราจะแก้ไขหรือช่วยเหลือกันยังไงได้บ้างผมต้องขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะตัวน้องก็ถูกนำส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
ทางโรงเรียนเขาว่ายังไงฮะเขาบอกว่านี่ อยู่ในความรับผิดชอบของเขาไหมหรือยังไง
คือทางมหาลัยเองเนี่ย ก็คือต้องสอบเด็กอีกครั้งหนึ่งอะนะคะว่าว่าในในวันที่สิบเก้าเนี่ย กิจกรรมที่ซ้อมเนี่ยมันเป็นมายังไงทำไมน้องถึง ช็อกเข้าโรงพยาบาลนะคะทางมหาลัยเองเขาก็ไปสอบรุ่นพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับแล้วรุ่นพี่ว่ายังไงกันบ้าง
ตรงนี้ยังไม่ได้รับข้อมูลที่ชัดเจนอะนะคะ
ครับ
ฮะ
ยังไม่ได้รายละเอียดลึกๆจากมหาลัยค่ะ
ผมขออนุญาตถามประกอบนิดนึงสิครับว่าเวลาที่วิ่งตอนนั้นประมาณสักกี่โมงครับ
ครับผม
เวลาที่วิ่ง
ที่น้องน้องได้ถูกซ่อมและวิ่งอะครับ
น่าจะประมาณ หกโมงเป็นต้นไปนะคะใช่
สี่ห้าโมง ห้าหกโมงเย็นนะครับ
หกโมง
ใช่ใช่เพราะว่าน้องเริ่มตั้งแต่
อือฮึ
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ซ้อมลีด
อืม
ครับ
น่าจะเป็นช่วงเวลานั้นนะคะ
อ่า ทีนี้ไอ้มุมของการที่ต้องวิ่งเนี่ยเป็นการตกลงหรือมันเป็นกฎของโรงเรียน เป็นการตกลงระหว่างกลุ่มรุ่นพี่หรือเป็นการตกลงของโรงเรียนคือเป็นกฎของโรงเรียนไหมว่าให้ทำอย่างนี้หรือไม่ใช่หรือเขาทำกันมาอย่างนี้
ไม่น่าไม่ไม่น่าจะใช่กฎของโรงเรียนค่ะน่าจะเป็นกติกาที่ที่รุ่นพี่ลีดเขาตั้งขึ้นมาเองค่ะ
เขาตั้งขึ้นมา อ่าเนี่ยฮะ อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับเพราะว่าล่าสุดเห็นบอกว่าทางโรงเรียนเองได้ได้มีการยื่นเจตจำนงในการที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
นำเงินมาให้หนึ่งแสนบาทแต่ครอบครัวไม่รับ
ครอบครัวขอชะลอเงินไว้ค่ะ
ครับ
ชะลอเงินไว้ก่อนเพราะว่า ต้องรอผลชันสูตรอะค่ะแล้วก็ยังไม่ได้มีพิธีศพน้องอะค่ะ
ยังไม่ได้เรียบร้อยนะ
ยังไม่ได้เรียบร้อยค่ะตรงส่วนนั้น
แล้วศพนี่คือเราจะทำตามประเพณีหรือยังตอนนี้ยังไม่จะเก็บไว้ก่อนหรือ
ตอนนี้รอผลชันสูตรค่ะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ครับ
นะคะ
อืมจะได้รู้ว่าสาเหตุคืออะไรและเป็นเพราะอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับคุณผู้ชมครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับยังคุยถึงเรื่องราวของน้องมิ้นนะฮะเด็กกิจกรรมคนหนึ่งครับน้องไปซ้อมรีดแล้วปรากฏว่าเต้นผิดท่าไปแปดท่ารุ่นพี่ก็สั่งทำโทษนะฮะให้วิ่งรอบเอ่อที่จอดรถ แปดรอบคือผิดหนึ่งท่าก็หนึ่งรอบนะฮะแปดรอบก็แปดร้อยเมตรคุณผู้ชมครับปรากฏรอบที่เจ็ดเท่านั้นน้องมีอาการฟุบลงไปหลังจากนั้นนำส่งโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็น้องเนี่ยเสียชีวิตในวันถัดไปนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยทางครอบครัวยังติดใจนะฮะทีนี้ต้องถามทางพี่ด้วยว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่พี่รู้แล้วมาเล่าให้เราฟังหรือเป็นข่าวไปเนี่ย รู้มาจากใคร
คือเริ่มแรกเนี่ย เรายังไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะคิดว่าน้องอาจจะไปด้วยภาวะ หัวใจล้มเหลวหรืออะไรยังไม่ได้ยังไม่ได้ทราบถึงว่าพี่สั่งลงโทษ
ครับ
นะคะ ทีนี้เนี่ย หน้าเพจนะคะเพจอาจจะเป็นเพจท้องถิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จ้ะ ครับ
เริ่มจะมีข้อมูลของนักศึกษาออกมาแล้ว การทำโทษทำให้น้องเสียชีวิตอย่างโน้นอย่างนี้เราอ่านแล้วเราเอะใจ
อืม
นะคะเอะใจเราก็ยกหูโทรศัพท์โทรหาเพื่อนน้องเขา
อ่า ครับ
นะคะน้องอ่าเพื่อนน้องก็เล่า
เล่าอย่างที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ทั้งหมดเลยว่าต้อมแปด
ใช่ค่ะ จาก เล่าเล่าจากเหตุการณ์เนี่ย
แปดรอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยส่งโรงพยาบาลช้าไปไหมฮะ
ถ้าถามว่าส่งโรงพยาบาลช้าไหม
เพราะว่าถ้าเมื่อกี้คุณพ่อเล่ามาเนี่ย
สิบหกนาที
สิบหกถึงสิบแปดนาที
สิบหกนาทีใช่ค่ะ หัวใจหยุดเต้นค่ะหัวใจหยุดเต้นแล้วก็สมองขาดออกซิเจนสิบหกนาที
โรงพยาบาลกับตรงจุดที่เกิดเหตุห่างกันเยอะไหมฮะ
จริงๆแล้วมีโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนึ่งนะคะอยู่อยู่ตรงด้านหน้ามหาลัย
ข้างหน้าเลย
ค่ะแต่อาจอาจจะยูเทิร์นค่ะอาจจะยูเทิร์นรถนิดหน่อย
ถนน เข้าเมืองเลยครับ ถนนเทพประเทศ
ครับผมครับแต่ก็
แต่เขาเขาเลือกที่จะไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ซึ่งไกลกว่า
ซึ่งไกลกว่าค่ะ
อ่าโอเคทีนี้ผมถามอย่างนี้ณวันนี้เท่าที่พี่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดรุ่นพี่กี่คนนะฮะ
รุ่นพี่ประมาณสี่คนนะคะ
สี่คน
ทราบ
ติดต่อมาไหม
ยังค่ะ ยังไม่มีการติดต่อจากรุ่นพี่ค่ะ
ไม่มีการมาพูดคุยเลย
ยังไม่มีค่ะ
ทางโรงเรียน
ทางโรงเรียนมีค่ะมีมีมีอาจารย์แล้วก็อธิบดีโรง
อ่าทางมหาลัยอ่ามามามาติดต่อมาพูดคุยแกว่ายังไงฮะทาง
อธิบดีค่ะ ใช่ค่ะ คือคือทางทางอธิบดีแล้วก็ทางอาจารย์เองเนี่ยก็ออกมาแสดงความเสียใจนะคะ
ครับ
ว่าจริงๆก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้นในในรั้วมหาลัยนะคะแต่ในเมื่อเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็พร้อมที่จะเยียวยานะคะในส่วนที่น้องเสียชีวิต
ครับ
ค่ะแต่ในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยด้วยจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทนะคะ
อืม
ทางทางครอบครัวแล้วก็ทางญาติเองเนี่ยก็ขอชะลอการเยียวยาตรงนี้ไว้ก่อนเพราะยังต้องรอผลชันสูตรศพน้อง
อืม
สองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ค่ะ
ครับผม ทีนี้ในมุมของรุ่นพี่เองเนี่ยวันนี้ทางพี่สาวทางคุณพ่อคุณลุงคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยติดใจกันมากว่าอยากได้ความจริงจากปากรุ่นพี่เหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ยินถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ยินจากปากรุ่นพี่ค่ะ
อยากรู้ว่า
อยากรู้ว่า น้องเป็นลมจากสาเหตุการวิ่งจำนวนกี่รอบ
กันแน่
กันแน่ค่ะ
อืม
อ่า
ครับ
อ่ะทนายแก้วครับ
คืออย่างนี้ครับ หลักของคดีอาญาแน่นอนครับต้องดูที่ผลของมันครับพี่หนุ่ม หมายถึงว่าผลของน้องเสียชีวิต กรณีนี้ก็ต้องค่อยๆไล่ขึ้นมา
ฮะ
เมื่อมีการไล่ขึ้นมาระบบของเราเป็นระบบกล่าวหา
ครับ
นะครับ เมื่อแบบนี้ก็ต้องถือว่าผู้ต้องหาตอนนี้สี่คนตกเป็นผู้ต้องหา
ค่ะ
นะครับยังไม่ได้ตกเป็นจำเลย
อืม
แน่นอนเมื่อมาเกี่ยวพันกับความการเสียชีวิต ตำรวจก็เลย ตั้งข้อหาจะตั้งข้อหาว่าเป็นเรื่องเรื่องของการประมาททำให้บุคคลถึงแก่ความตายซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท แต่จะผิดหรือไม่ผิดขึ้นอยู่กับการสืบหาข้อเท็จจริงนะครับจริงๆเหมือนที่พี่สาวพูดนะครับว่ากรณีการได้มาซึ่งข้อเท็จจริงเป็นเรื่องสำคัญครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
เนื่องจากว่า กรณีที่จะบอกว่าตายหรือไม่ตายเนี่ยมันต้องดูแบบนี้ครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิ่งวิ่งอยู่น้องเขาวิ่งวิ่งอยู่และปรากฏรอบแรกครับพี่หนุ่ม
อือฮึ
หน้าก็เริ่มซีดแล้ว
ค่ะ
ผู้สี่คนก็ยังยืนอยู่ก็ยังทำโบกไม้โบกมือให้วิ่งต่อ
อือฮึ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นกรณีที่เล็งเห็นผลได้โดยตรงว่าเฮ้ยต้องสั่งหยุดแล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับซึ่งโอเคละตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน เรายังไปก้าวล่วงในรายละเอียดตรงนั้นไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยมันเป็นแนวทางในการตั้งข้อกล่าวหาก่อนครับ เบื้องต้นก็เลยสรุปเบื้องต้นอย่างนี้ว่าผู้ต้องหาทั้งสี่เนี่ยเกี่ยวข้องกับความเสียชีวิตการตายของน้องเขา โดยเกี่ยวกับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ประมวลกฎหมายอาญาประมาททำให้บุคคลถึงแก่ความตาย
ค่ะ
ครับผม
เมื่อเกี่ยวกับความตายสมมุติว่าเป็นความตายตามนี้จริงเราก็สามารถที่จะเรียกค่าเสียหายค่าทดแทนจากการที่เขาเสียชีวิตได้
ครับ
นะครับในกรณีนี้ประมวลกฎหมายอาญากำหนดได้เลยว่าพนักงานอัยการเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องส่วนแพ่งให้กับทาง ทางครอบครัวพี่ได้เลย
อันนี้คือเป็นทางฝั่งของรุ่นพี่หรือ
ใช่ครับ
แล้วโรงเรียนนะฮะโรงมหาลัยนะฮะ
ต้องก็ต้องก็ต้องมาดูครับพี่หนุ่มว่าโรงเรียนเนี่ยเขาเกี่ยวข้องในฐานะตัวการตัวแทนกันหรือเปล่า
อืม
มีส่วนไหม คือเราต้องให้ความเป็นธรรมก่อนว่าบางครั้งเป็นกลุ่มกิจกรรมที่จัดที่โรงที่ที่โรงเรียนหรือที่มหาลัยมหาวิทยาลัยรับรู้ไหมและมหาวิทยาลัยเพิกเฉยไหมถ้าเกิดมหาวิทยาลัยอาจงอาจารย์ก็รู้ด้วยว่ามีการทำโทษแบบนี้แน่นอนเอาเข้ามาเกี่ยวข้องได้
ค่ะ
นะครับเราต้องมองแยกกันแบบนี้ การเรียกค่าเสียหายถ้าเกิดบุคคลไหนเกี่ยวข้องเรียกได้หมดครับ
ค่ะ
นะครับพี่
อืม ทีนี้ในมุมกลับกันเนี่ยทางครอบครัวของคุณพ่อเนี่ย
ครับ
อยากจะให้รุ่นพี่เนี่ยนะฮะทั้งสี่คนเนี่ยออกมาพูดข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่คือตอนนี้เหมือนทุกอย่างเก็บเงียบถูกไหมฮะเหมือนโดนสั่งจากที่ไหนมาด้วยซ้ำไปว่าไม่ให้พูด
อืม อืม ครับ
ตรงนี้เขาบอกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะ คนของเขาตายทั้งคนแต่กลับไม่ออกมาพูดอะไรเลย
คือตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับคือตำรวจเองนี่ผมว่าเข้าใจว่าตอนนี้กำลังรอผลชันสูตรเพื่อที่จะไปสอบข้อเท็จจริง บางครั้งนี่ต้องเข้าใจนิดนึงว่าการที่จะสอบข้อเท็จจริงเนี่ย บางทียังไม่มียังไม่มีอำนาจ
อืม
นะครับเราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าการที่เราจะไปสอบสวนหรือว่าอะไรเนี่ยไปถามได้แต่แต่ผมเข้าใจว่าตอนนี้ตำรวจน่าจะมีการถามปากเปล่ากันไปแล้วครับ
แต่นี่ในมุมของรุ่นพี่ควรจะต้องติดต่อทางครอบครัวเข้ามาไหม
ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริง ผมพูดตามหลักแฟร์ๆ
เออ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เลยนะ คือถ้าเกิดผมไม่ได้ทำผมคิดว่าผมก็กล้าที่จะเผชิญหน้า
เออแล้วก็บอกเลยเออนี่ขอโทษสักคำมาไหม
ถูกไหมครับพี่หนุ่ม เฮ้ยวันนั้นเป็นแบบนั้นเป็นนั้นเป็นแบบนี้
มีไหม
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีการติดต่อจากรุ่นพี่
ครับ เดี๋ยวนะคำขอโทษก็ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
จากรุ่นพี่นะคะจากรุ่นพี่
จากคนสี่คนนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะยังไม่มีการขอโทษ
อืม
คือคือถ้าด้วยด้วยปกติทั่วไปเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกันนะคะ
ครับ
อืม
อย่างน้อยน้องเสียชีวิตเนี่ย จะต้องเดินทางมาอย่างน้อยแล้วแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่
ใช่
แสดงความเสียใจแล้วก็อาอาจจะ มา ดูคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่มันมันผิดปกติคือไม่มีใครมาเลยค่ะยังไม่มีใครมาแสดงความเสียใจทั้งทั้งเพื่อนร่วมห้องเพื่อนใน
ครับ
กลุ่มที่ลีดนะคะแล้วก็ทั้งรุ่นพี่สี่คน
ฮะ
ออกเพื่อนร่วมห้องก็ยังก็ไม่มีใครมา
ไม่มีใครมาค่ะ
คือเหมือนก็ถูกสั่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือเหมือนถูกสั่งไม่รู้ใครสั่ง
อืมอืม อืม ไปไม่เป็นเหมือนกันครับผมก็เข้าใจว่า
ฮะ
แม่ว่าเด็กจริงๆความใสซื่อของเด็กเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นปกติของคนทั่วๆไปอะครับพี่เมื่อไม่ผิดอะเราก็ต้องมางานศพมาอะไรถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่านี่ผ่านมาสองวันสามวันแล้วยังรู้สึกเฉยๆแบบนี้ผมว่าผิดปกติแล้วครับ
คือคือรุ่นพี่รุ่นพี่ไม่มาเราก็ยังพอเดาได้อาจจะกลัวความผิดหรือกลัวอะไรนะคะแต่ใช่ไม่รู้จะมองหน้ายังไงไม่รู้จะเริ่มพูดเริ่มต้นพูดจากตรงไหน
เออความผิดหรือไม่กล้าจะมาพูดไม่รู้จะมองหน้ายังไงมองหน้าเข้าใจได้อะ เข้าใจเข้าใจ
ครับครับ
แต่ถ้าเพื่อนร่วมห้องไม่มานี่มันผิดสังเกตนะคะมันผิดปกตินะ
อืม
ไม่มาได้ยังไงเพื่อนร่วมห้องคนมันรู้จักกันเจอกันเอ้ยมิ้นทักทายนี่ไม่มาเลย
คะ ใช่ไม่มาเลยค่ะ
คือคงคงถูกสั่งว่าอย่าไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพวกเพื่อนๆไปหลุดปากอะไรหรือเปล่า
ก็อาจจะเราเราคิดได้ถูกไหมครับอ่า
อันนี้อันนี้ก็ ค่ะ
อ่าอ่า
เราคิดได้อย่างนั้น
อันนี้อันนี้แค่แค่คิดนะตั้งข้อ
แล้วก็เราก็คิด
อ่าเรา
ค่ะแค่คิด
สังเกต
เราตั้งข้อสังเกต
แค่คิด
เออเออ เนี่ยแหละฮะคือในมุมของพ่อเองจริงๆพ่อติดใจตรงส่วนไหนบ้างฮะ
ไม่เกี่ยวกับ <coughs> การเสียชีวิตของลูกนะครับเพราะว่า ลูกสาวผมก็ปกติก็แข็งแรงร่าเริงและปกตินะเอ๊ะทำไมมาเสียชีวิตได้ไงแค่วิ่ง เจ็ดแปดรอบแต่ว่ารอบที่เจ็ดผมรู้แล้วว่าถ้าคูณหารเข้าไปมันก็เกือบกิโลแล้วนะ
อืม
ตั้งเจ็ดร้อยกว่าเมตรเนี่ย
ครับ
ยังตวิ่งครบแปดแล้วคือต้องแปดร้อยเมตรเพราะว่ารอบหนึ่งเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร
อ่า ครับผม
ก็อากาศก็ร้อนด้วยก็เป็นไม่ได้เพราะว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยไม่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 เท่า
ครับ
ครับ
เทียมกันหรอก
ครับ
ผมอยากเสริมอย่างนี้ครับไอ้กรณีการวิ่งจะวิ่งน้อยวิ่งมากไม่เกี่ยวครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่สั่งสมมุติว่าพี่หนุ่มไม่ไหวแล้วต้องทำ
อืม
วิ่งเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้แบบนี้เนี่ยถือว่ามีส่วนในการกระทำความผิดโดยตรงอยู่แล้ว
อ่าคือเหมือนกับเห็นแล้วว่าเอออาการก็ไม่ไหวแล้วพี่หนูไม่ไหวแล้ว
อาการ
มึงต้องวิ่งต่อ
ค่ะ
อันนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่ากรณีแบบนี้มันต้องมีอาการต่อเนื่องกันมาถูกไหมครับรอบแรกรอบที่สองคนที่อยู่ข้างๆมันต้องบอกส่งสัญญงสัญญาณกันบ้างแล้ว
คือที่พี่อยากรู้ ครับ
ใช่ใช่มีมีมีเพื่อนมีเพื่อนที่ว่าอ่าเป็นเพื่อนสนิทน้องตั้งแต่มัธยมอะนะคะแล้วเขาไปเรียนปีหนึ่งด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาสังเกตจากอาการมิ้นละมิ้นมิ้นเริ่มจะหน้าซีดแล้ว
ถูกไหมครับ ครับ
อืม
แต่ก็คือต้องต้องวิ่งให้ครบอะค่ะ
ครับ
แต่จะด้วยรุ่นพี่สั่งต่อหรือไม่นั้นอ่าตรงนี้เราก็ยังไม่มีหลักฐานมายืนยันอะนะคะ
ครับ
อืม ครับผม
แต่ผมว่าตอนนี้อย่าเราอย่าพึ่งอย่างนี้ดีกว่าครับรอพนักงานสอบสวนท่านก่อน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเกิดการไขว้เขว
ค่ะ
รอพนักงานสอบสวนก่อนว่าจะสอบสวนพยานสี่ปากที่เป็นผู้ต้องหาอย่างไร
อืม
และพยานแวดล้อมอย่างไรเพราะว่าเท่าที่ผมทราบตามรายการนี้มาตามข่าวนี้มาเนี่ยตอนนี้พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำไปประมาณเกือบสิบกว่าปากแล้ว
ค่ะ
ครับผมก็คือทางล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางรองโฆษกตำรวจเนี่ยท่านก็เปิดเผยบอกว่ามีความคืบหน้านะครับคือตอนนี้เนี่ยนะฮะจากการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานตอนนี้ได้ผู้ต้องหาหนึ่งรายเป็นนักศึกษารุ่นพี่
อืม
ตามวันเกิดเหตุเป็นผู้ควบคุมการซ้อมเชียร์กีฬาและเป็นผู้สั่งลงโทษผู้ตายรุ่นน้องให้วิ่งรอบลานจอดรถหน้าตึกคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่เกิดเหตุนะฮะกระทั่งสุดท้ายเนี่ยผู้ตายหมดสติไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับ คือตอนนี้ มีข่าวมาแบบนี้ละแล้วก็ในเช้าวันนี้เลยนะฮะพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหาคนดังกล่าวนั้นทราบนะครับว่านี่คือการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อ่า ครับ อืม อืม
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจากนั้นพนักงานสอบสวนได้ปล่อยตัวผู้ต้องหาชั่วคราวไม่มีประกันในระหว่างการสอบสวนเพราะว่าเป็นนักศึกษา
อืม คือไอ้กรณีการปล่อยตัวผู้ต้องหาชั่วคราวเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วครับพี่หนุ่ม
โอเค
มันเป็นอำนาจของเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่ะโอเคคำถามสุดท้ายพอดีเดี๋ยว
เชิญครับ
เออสุดท้ายนักศึกษาตอนนี้คือจะจะมีกรณีไหมครับเพราะว่า ไปก่อเหตุแบบนี้แล้วจะจะมีปัญหาหรือว่าจะโดนคดีอะไรยังไง
คือคือแน่นอนเมื่อเขาถูกกล่าวหาหมายถึงคนที่ถูกกล่าวหาถูกไหมครับ
ครับ
เขาก็ต้องประกันตัวแต่เมื่อเมื่อประกันตัวไม่ได้เขาเขาได้รับการปล่อยชั่วคราวก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่า
นะครับส่วนเขาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือเปล่าตรงนี้ก็ก็เป็นกรณี
โอเคนะครับเวลาหมดจริงๆนะสุดท้ายอยากบอกอะไรรุ่นพี่สี่คนนั้นฮะเชิญครับ
กับรุ่นพี่สี่คนนะคะคือ ทางเราเองเนี่ยอยากจะให้รุ่นพี่ออกมาพูดความจริงอะค่ะ
ครับ
ตรงตรงส่วนนี้นะคะอยากให้มาพูดความจริงอยากจะให้มาอ่าอยากได้รับคำขอโทษความรับผิดชอบนะคะค่ะ
ครับ โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้นะฮะและเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
ค่ะ